ถ้าเราแสดงธรรมเราต้องพูดให้ครบองค์ประกอบนะผมเล่าให้ฟังนี้ก่อนว่า
ครับ
ในเบื้องต้นก่อนในตั้งแต่สมัยพุทธกาลถามว่าการกระทำแบบนี้มันอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมก็ตอบว่าไม่ใช่ถูกไหมมันไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าพระพุทธองค์พอขนาดท่านเสียท่านก็แค่สั่งว่าเอาผ้าขาวมาห่อแล้วก็เผา
ครับ
ปกติแล้วท่านก็ยังสั่งไว้บอกพระอานนท์ไว้ว่า หน้าที่ของการทำศพ หน้าที่ของการเรื่องพระตรงพระธาตุนี่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านมันเป็นหน้าที่ของพราหมณ์ของกษัตริย์ของคนที่เขามาจัดการเขามาดูแลเขาต้องการร่างอะไรก็ว่าไปลองไปหาดูก็ได้ว่าในพระสูตรมีหรือเปล่า
ครับ
นี่ก็ว่าไปนะสรุปสั้นๆง่ายๆว่ามันไม่ได้เป็นวิธีการตามหลักการที่พระพุทธเจ้าสอนแต่เล่าให้ฟังก่อนว่าการเวลาเปลี่ยนไป คนก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไม่ว่าแต่ละคนละท้องที่เนี่ยมันมีความเชื่อมีความเข้าใจมีสติปัญญาแตกต่างกันมันก็เลยมีอุบายต่างๆที่ทำให้คนเนี่ยเขามีศรัทธา
เข้าถึงธรรมอืม
เข้าถึงธรรม มันก็เลยมีเรื่องราวต่างๆที่ หลากหลายความเชื่อลัทธิ หลากหลายศาสนาพุทธก็มีหลากหลายนิกายถูกไหมฮะ ในหลายนิกายเขาก็มีอุบายที่ทำให้คนเกิดกำลังใจและเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ทำให้คนรู้สึกว่าฉันอยากจะฝึกประพฤติปฏิบัติเพราะมันได้เห็นผลเลย
อืม
เราลองไปดูหลายๆพื้นที่นะว่าเขามีหลักการไงบ้างเช่นเรื่องของพระธาตุเราก็แบบเห็นว่าเฮ้ยคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือแม้กระทั่งพุทธองค์อัครสาวกอะไรก็ตามเนี่ยพอเสียไปแล้วแล้วพระธาตุกลายเป็นนู่นนี่นั่น มันก็เป็นหนึ่งความเชื่อที่ใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะแต่ความหมายคือมันก็เป็นหนึ่งในหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ทำให้คนเห็นแล้วอาจจะไม่ได้เข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนมากแต่ว่าอยู่ด้วยศรัทธานำก่อนแล้วศรัทธาตั้งมั่นแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดประโยชน์ในภายหลัง
ครับ อืม
ก็ไป ใช้ความเชื่อชุดนี้ไปอยู่กับเรื่องพระธาตุ
ครับ
ว่าเฮ้ยมันมีจริงเว้ยคนที่ได้ฝึกปฏิบัติแล้วเป็นพระธาตุจริงๆมีจริงเว้ยโอ้เกิดกำลังใจแรงบันดาลใจก็มี ในทางทิเบตเนปาลนู่นนี่นั่นเขาก็จะมีว่าร่างไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
แล้วในส่วนมากเขาบอกให้เสียชีวิตในการนั่งสมาธิโอ้โหมีแต่คน
อืมเขาก็จะจัดท่าเนาะเตรียมจัดท่าครูบาอาจารย์ให้นั่งสมาธิ
จัดท่า ใช่เพราะอาจจะมีบางคนที่นั่งสมาธิแล้วเสียจริงอยู่ในฌานอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่เขาก็จะใช้เรื่องพวกนี้ดึงเข้ามาหรือบางคนเนี่ยเสียไม่ได้นั่งเสียนะแต่ก็จะจับให้อยู่ในท่านั่ง
ครับ อืม อืม ครับ
ก็มี
อืม
ทุกวันนี้ในทางสายมหายานแม้กระทั่งมหายานในประเทศไทย
ครับ
หลายๆที่เนี่ยพอลาครูบาอาจารย์เสีย เขาก็จะมาจับในท่านั่งแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องให้เหมือนมีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วก็มาเคารพบูชากันก็ว่านไป
อืม
บางคนเนี่ยถึงขนาดทำมีร่างกายแล้วก็ไปฝังไปปิดเอาอะไรไม่รู้มาครอบให้กลายเป็นพุทธรูปไปเลยอะไรเงี้ยเป็นพระสงฆ์รูปไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
ก็มีเหมือนกัน ก็ยังมีเหมือนกันก็ไม่ได้แปลกอะไรเพื่อเป็นหลักฐานทำให้คนยังไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เห็นศรัทธาว่าแบบนี่ไงเห็นไหมครูบาอาจารย์ก็ทำเนี่ยแล้วเนี่ยเขาไม่เน่าไม่เปื่อยนะเนี่ยกลายเป็นพระธาตุนะเนี่ยเป็นอย่างงู้นะเป็นอย่างนี้นะคนก็โอ้ศรัทธาไว้ศรัทธาไว้มัน work ไว้เอามั่งไว้เอามั่งไว้อย่างเงี้ย
อืม
มี
มันเป็นเหมือนทางเข้าไหมพี่บี
ใช่
คือในการเข้าใจถึงความเป็นธรรมชาติแท้จิตเดิมแท้
อ่า ใช่ อ่า
มันมีหลากหลายทางเข้าใช่ไหม
ใช่คือมันเป็นหลักฐานเท่านั้นแหละคราวนี้วัฒนธรรมไทยก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านก็คือเสียแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยแต่ไอ้เรื่องไม่เน่าไม่เปื่อยเราไม่พูดถึงนะมันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็ว่าไปสารโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปที่ทำให้มันแห้งให้มันไม่เปื่อยอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีทางที่มันจะไม่เปื่อยเลย
เออ เออ อืม ครับ
มันก็จะตามกาลเวลาเนาะแต่แบบโอ้โหมันนานมากบางทีก็แข็งจนกลายเป็นท่อนไม้ก็มี
แล้วค่อยน้ำ กลายไม้กลายเป็นเราเห็นมีไม้กลายเป็นหิน
ว่ากันไปใช่แล้วก็ประโยชน์ของมันก็แล้วแต่ว่าใครแต่สำคัญคืออย่าไปยึดอย่าไปติด
ใช่ไหมครับมัน ครับ
อย่าไปติดร่างครูบาอาจารย์มันก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นเครื่องมือในการเอาศรัทธาเข้ามา
อืม
มันเกิดประโยชน์เห็นแล้วน้อมนำจิตใจเข้าไปอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
ครับ
แล้วแต่ใครจะมองมุมไหนก็ตามมันไม่มีเรื่องอะไรในโลกหรอกที่แบบว่าถูกผิดไปเลยอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความจริงมันต้องเป็นหนึ่งเดียวอะ
อืม อืม
แต่ในมุมต่างๆเนี่ยเราสามารถหาปัญญาจากเรื่องราวเหล่านี้ได้อันนี้โอเค
ใช่มันต้องให้เข้าใจถึงธรรมเนาะเรื่องนี้รู้แล้วได้ประโยชน์อะไร
ใช่ใช่ อ่า
ใช่ไหมพี่บี
อย่างนั้นเลยคือต่อให้มันมีจริงแต่ว่าเราไม่สนใจอ่ะเราไม่ศรัทธาเราไม่อะไรอะก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีถูกไหม
ครับ
เออทุกๆเรื่องแหละมันมีข้อธรรมของมันเห็นไหมอย่างเรื่องแต่ก่อนแล้วก็มันก็มีเรื่องคุยกันเรื่องเถียงเรื่องพระเครื่อง
อืม ครับ
มีพุทธคุณจริงเปล่าพุทธคุณหายไปแล้วเลยไม่รู้แหละ
อืม
คือจริงไม่จริงไม่รู้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจเราว่าเราห้อยมาแล้วก็จะทำอะไรก็ครูบาอาจารย์อยู่ตรงเนี้ยก็ไม่กล้าทำอยากทำในสิ่งที่มันดีงามตามคำสอนของพระที่เราได้ห้อยได้ ติดตัวไว้อย่างเงี้ย
ครับผม
คือทุกอย่างเนี่ยคืออยากให้เห็นในแง่มุมอย่างนี้มากกว่าไม่ใช่มัวแต่ไปทุ่มเถียงกันส่วนใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่อยากให้มันเกิดประโยชน์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์อะไรครูบาอาจารย์ที่
อืม
ทิ้งร่างเอาไว้ให้เป็นหลักฐานประจักษ์กับโลกใบนี้สร้างศรัทธาผู้คนมากมาย
ครับ อืม
เกิดประโยชน์มากมายก็มีให้เห็นเต็มไปหมด
ใช่แล้วก็แม้แต่ท่านยังไม่ได้ละก็ตามนะเดี๋ยวเรายังไม่ได้บอกว่าเป็นรูปไหน่
ใช
ท่านก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้วคือท่านบอกว่า
ใช่ ใช่
คือของท่านขอไม่เผาแล้วกันเพราะว่ามันยังศรัทธายังพระศาสนาได้ต่อ
อ่า ก็ว่าไป
ก็ต้องทำ
มันแล้วแต่เหตุแล้วแต่ผลนะคือบางคนก็บอกไม่ได้ต้องเผาทิ้งหมดไม่อยากให้คนยึดติดก็โอเคก็ว่ากันไปได้มันประโยชน์ต่างกันนั่นแหละอืม
อืม อืม ก็แล้วแต่ อืม เนาะหลักๆนี่เนาะจะลงพระศาสนานี่สำคัญ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็จะลงปัญญาด้วยนี่คือสำคัญ
ใช่
นะครับจะลงทำแล้วก็ลองดูครับต้องทำเอง เนาะ
ยังไงซะศาสนาพุทธก็คือศาสนาแห่งปัญญาเพราะฉะนั้นคุณจะมีปัญญาในเรื่องราวต่างๆนี่สำคัญไม่ใช่มานั่งวัดถูกผิดกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผิดกัน1 เซนอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
ไม่ใช่อ่ะ
มันดูนิดนึง
อืม
<laughs> มันดูจะเครียดไปนิดนึง
ฮะ
นะฮะ